เฌอเบ็ทพาเนี่ย
วันนี้แม่อูซื้อขนมมาให้ออมเล็ตกับเฌอเบ็ทนะคะ กินกับเพื่อนๆนะคะ พี่ออมเล็ตล่ะคะสวัสดีค่ะพี่ออมเล็ตไปไหน พี่ออมเล็ตอะ
เรื่องเน็ตในการ์ตูน
ในการ์ตูน หยุดยัง
โอ้ใครจะไปซักเสื้อผ้าให้คุณไหวดูคุณดิ
นี่ อุ้ย
ดูคุณเฌอเบ็ทดิ
ดูเฌอเบ็ทนะ
โอ้โหดูดิ
ดู
โอ้โหโอ้โหเฌอเบ็ทเอ้ย
โอ้โห
ไม่สงสารคนซักเลยลูก
เห็นปะ
โอ้โหไม่สงสารคนซักเลย ดูดิขนาดพ่อเอ็มซูมมาเนี่ยลุกขึ้นมาลูกลุกขึ้นมา โอเค โอเค
ทำไปได้ยังไงก่อน
ดูดิโอ้โห แสบจริงๆชุดขาวด้วยนะน่ะ
กินขนมไหม
นม
ไปเรียกพี่ออมเล็ตมาก่อนเร็วเรียกพี่ออมเล็ตมา พี่ออมเล็ตไปไหนพี่ออมเล็ตอ่ะถอดแมสดิลูก
ไม่รู้
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ กินขนมไหมลูกกินขนมไหมครับ ไม่กินหรอตรงเสาเนี่ย ไปเรียกพี่ออม ไม่ได้ยินไม่ได้ยินนี่แม่อู้เอานี่มาให้ เอาไปแบ่งเพื่อนนะแล้วก็เอานี่ไปด้วย มีกี่อันเพื่อนมีกี่คนอ่ะลูก
มีสี่คน
สี่คนเหรอ
สี่คนแต่ไม่รวมผู้ชาย
ไม่รวมผู้ชายเหรอมีกี่คนอ่ะลูก
มีสี่คน
อ่ะ ครบไหม
ยังไม่ให้ตัวโน้ตเองไปขอนปวดฟัน
ค้างออมเล็ตอ่ะลูก
ไม่พอ
ไม่พอขาดกี่คนคะสวัสดีค่ะลูก
ผมคือพี่เมย์
มาให้พี่ออมเล็ตอันนี้ลูกไปได้แล้วลูกไปได้แล้วเดี๋ยวให้พี่ออมเล็ต นี่พี่ตังๆมาแล้วนะออมเล็ต อะไรนะ อะไรนะลูก
ไม่ใช่เพื่อนที่ลูกเล่น
นั่งลงก่อนแม่อูไม่เห็น
กินน้ำมัน
กินหนมไหม
น้ำเด็กเบบี
กินหนมไหม อะไร
ฉันเชื่อ
อันนี้ให้ตังๆด้วย
ขอเนี้ยนึงนะ
ให้ตังๆอันไหน
เอาไปให้เพื่อนลูกได้ไหม
กี่คนอ่ะ
สองคนเอง
ให้ตังหนึ่งอัน แบ่งเพื่อนด้วยดาเจอที่สวนอะไรเจอบ้านตัง กันเร็วเฌอเบ็ทกลับบ้านกันเร็วลูก เฌอเบ็ทไปส่งอินวาก่อนลูกเร็ว ส่งอินวาก่อน
ไปโลดอยากไปเข้าวัด
อินวาก่อนลูกไป สวัสดีคุณพ่อด้วยนะ
อยากไปเซียมซี
เฌอเบ็ท
อยากไป อยากไป
ไม่แต่เราจะไปกิน KFC ไงลูก
จะไปขอ ให้ถูกสักที
ไปส่งอินวาก่อนเร็วลูก สวัสดีด้วย ตอนนี้เฌอเบ็ทก็ไปส่งอินวาเรียบร้อยแล้วนะคะ ใครชนะ
ไม่ เราไม่แพ้
ไปไหน ตังไปไหนบอกน้องก่อน เราจะไป KFC ใช่ไหม ไป เราไป KFC กันดีกว่า
ไป
ระวังรถลูก รอแม่อูก่อน รอก่อน
ถึงบ้านคะแม่อุรันเหลือขนมหนึ่งชิ้นนะคะ
ดมอะไรลูก โอ้ยอยากขนมอีกเหรอ
เหลือขนมอีกหนึ่งชิ้น
โอ้ยอยากกินอ่ะ
แล้วยังไงต่อคะเฌอเบ็ท
แบ่งไหม
แล้วยังไงต่อคะ
แบ่งทุกคนนะ
แล้วยังไงต่อคะเฌอเบ็ท
แล้ว
แล้วเราก็จะมากินพร้อมๆกัน
ใช่
แบ่งทุกคนเลย
แล้วเราได้จะมากินพร้อมๆกันแล้วหนูเดี๋ยวเฌอเบ็ทจะแกะให้ดูนะคะ
เราแบ่งไหมเราแบ่งไหม
แบ่งไหมแบ่งใครมั่ง แบ่งพี่ออมเล็ตไหม
ดูคนงกคน
ได้
พอยิ่งโตยิ่งงก
คนอะไรขี้งกจังเลย
อ่ะขอดูหน่อย
อ่ะ ขอดูหน่อยอ่ะ
อุ้ยอะไร
มันคืออะไร
ยามีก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 ามีเบ
อุ้ย โอ้ย โอ้
โอ
อย่างนี้ไงจะกินคนเดียวหมด
้ กินหมดไหมคนเดียวอ่ะ
โอ้ โหได้เยอะจังเลยอ่ะ
เอ้ยไม่ได้รสมัน
กินหมดไหม
อุ้ยกาฟิลด้วย
โอ้
กามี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 เบ
เอากินด้วย
ไป พี่ออมเล็ตกินไหม
กามีเบ
ทำไมชอบรสสีแดง
กามีเบ
เหรอ
หรือชอบรสม่วง
พ่อเอ็มชอบกาฟิลสีส้ม
อ่ะ แม่อุชอบหมี
สีอะไร
ก็มีทุกตัวปะ
<laughs> เอามาแบ่งกัน
เพราะเอ็มมันจะแข็งงั้นเหรอ
ดูแก้มเฌอเบ็ทเปื้อนอะไรนะลูกเนี่ยฮะ
เปื้อนช็อกโกแลต
ตรงนี้อยู่ตรงนี้อยู่ตรงนี้เห็นไหม
ตรงไหนตรงไหนนี่มีหลายสีเลยทุกคนดู กามีกามีกามีแบ
กามีกามีกามี
โอ้หยุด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 
อุ้ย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 มีที่คีบด้วย
ให้หนูกินก่อน
ขอดมก่อน
หอมไหมพ่อเอ็ม
แต่กลิ่นไม่พิลมเลย
ไหนแม่อุดมหน่อยได้ปะ
กลิ่นมันเหมือนผลไม้ดองหลายอันเลย
อุ้ยหอมพ่อเอ็ม
หอมอะไรเอาชอบกลิ่นไหมเดี๋ยวเราลองถามก่อน
ให้หนูก่อนหนูเป็นเจ้าของคลิป
เดี๋ยวลองดมก่อนว่าชอบไหม
แล้วจะเป็นเจ้าของช่อง
ถ้าลองดมก่อนว่าชอบกลิ่นไหม
อ่ะดมก่อนดม
อย่าเพิ่งหันหน้าหากล้องครับ ให้พี่เอาไปดมก่อนว่าชอบกลิ่นนี้ไหม
ให้พี่ออมเล็ตดมก่อน
ดม เห็นปะ
ไม่ประสงค์เลยแต่แม่ว่ามันหอมดีนะ
เชเบตหันหน้าหากล้องค่ะ
อ่ะหนึ่งสองสาม
หนึ่งสอง ชอบไหม กลิ่นมันไม่ค่อย
อ่ะขอเอา
โอ้โหกลิ่นโคตรแรงเลย
นั้นเรากินกันสองคนดีกว่าไหมพ่อเอ็ม
ไม่เดี๋ยวหนีบให้เดี๋ยวหนีบให้เดี๋ยวหนีบให้
แม่ว่าสี ม่วง
เดี๋ยวหนีบให้อ่ะ
แม่ว่าสีม่วง
เอาสีม่วง
มันแพ็กเกจมันไม่ดีแล้วเนี่ยมันติดกันเนี่ยมัน
หนูเอาสี
มันติดกันอะเนาะ
เหมือนมันโดนความร้อนมาหรือเปล่า
ให้หนูก่อนหนูชอบสีม่วง
ไอ้แม่อูก่อนได้ไหมแม่อูอยากลองชิมว่ามันเสียหรือเปล่า
หยิบแล้ว
เนี่ยโอ้ดูดิมันติดอ่ะ
นี่โอ้ยน้องเฌอเบ็ทยา
จะเป็นยาสิใจเย็นๆสิลูก
น้องเฌอเบ็ทอย่าพึ่งลูก ใจเย็นๆค่ะลูกเดี๋ยวแม่อูชิมก่อนว่ามันเสียหรือเปล่า
หนีบไม่เป็นเหรอ
ได้ไหม
มันน่าจะติดกันหน่อย
มันต้องมันโดนแดดหรือเปล่าพ่อเอ็มแต่ว่าโอ
กลิ่นแรงไหมกลิ่นแรงเหมือนตอนดึงไหม
เขาไม่อยากได้สีนี้
อร่อยนะ
เอาสีม่วง
น้องจะไปชิมดิ
ไม่อยากได้สี
ให้นี่
อร่อยอ่ะ
นี่
อย่าเพิ่ง
แก้วมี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 แก้ว นี่
อ่ะลองกินก่อน
รีบกินรีบกิน
ของพี่ออมเล็ตเอาสีอะไรคะ
อิ๋ว
อย่าเพิ่ง
พี่ออมเล็ตสีอะไรเหม็นไหม เหม็นไหมเฌอเบ็ท
เหม็นมากเลยเนี่ยดูหน้าตาค่อยไม่ไหวเลย
เหม็นไหมไม่เวลากินมันก็
เอาเลยเอาให้มันทน10 วินับ1 ถึง 10นะไม่วะนะ ห้ามมีด้วย อย่างนี้นะหายใจเข้านะ
อ่ะ9
แรง
8 7 6 5 4 3 2 1เหม็นเนาะ
ดึงเข้าดิ
เอารู้ไหมมันเหมือนกินอะไรที่เอาไว้จิ้มมะม่วงอ่ะ
เหม็นมาก
อ๋อ น้ำจิ้มไอเนี้ยเนาะ
ดูดองๆอ่ะเหม็นมากเลยออมเล็ตอ่ะ
เอ้ยไม่เอารสนี้จะเอารสนี้
เมื่อกี้บอกสีแดงออมเล็ตนี่อะไรเนี่ยฮะ
เออเปลี่ยนสีอีกแล้ว
โอ้โห
พอกินไปมันคือรสเดียวกันเหรอลูก
ไม่ใช่รสเดียวกัน
เดี๋ยวเพิ่งอ่ะ
อร่อยไหม
กินก็หึงในปากนะ
เฮ้ยอร่อยออกพ่อเอ็ม
โดนหายใจเข้าให้จะเป็นหายใจเข้า10 วิบ้าง
เอ้ยอย่ามาแย่งพี่แย่งพี่ทำไมลูกไม่น่ารักเลยนะเชเบต
อย่าแย่งคามือสิขอก่อนให้หายใจเข้าอีกนะอันนี้นะอันนี้สอง
อ่ะ
ดมเข้าดมเข้า
เหม็นจริงเหรอ
แม่อุดมเนี่ยลากปอดยาวๆ
อ่ะ อ่ะ
ว่าแม่อุจะทนได้ไหม
1 2 3 4 5 6
แม่ชอบ
หอมมาก
7 8 9 10
หอมบ้าเลย
หอมมากพ่อเอ็มใครเคยกินบ้างคะคอมเมนต์มาให้แม่อุ้นหน่อย
โอ้โหกลิ่นโคตร
กล่องนี้สวยพ่อ
ว่ามันเหม็นไหม
เหมือนเหล้าดองผลไม้อะ
เอ็มกล่อง พ่อเอ็มกล่องนี้พ่อเอ็มดูนะ
อร่อยอ่ะ
เหม็นจนผมไม่อยากลองชิมสักชิ้นเลยครับผม
พ่อเอ็ม พ่อเอ็มพ่อเอ็มพ่อเอ็มดู
จริงเหรอ
อ่ะถือดีๆถือดีๆ
นะพ่อ เอ็มดูพอดูไกลๆมันเหมือนแบบอร่อยใช่ไหม
เฮ้ยดูน้องฉันแม่ทำดิพ่อเอ็ม
โอ้โหกินเป็นเค้กเลย
พอดูไกลๆมันเหมือนอร่อยใช่ไหมพอมาดม
กลิ่นไม่พึงประสงค์ใช่ไหม
เอาสีอันนี้ก่อน
นี่ก็เรื่องมากจังเลย
แต่แม่อูว่าหอมมากมันหอมกลิ่นผลไม้ไง
เดี๋ยวดึงให้
อ่ะขอสีเขียวหน่อย
ขอสีม่วงบ้าง
แป๊บนึงนะ
เดี๋ยวพ่อเอ็มมา
แป๊บนึงออมเล็ตอึ๊บนะ
เดี๋ยวพ่อเอ็ม
เราดูนะหนึ่งไว้ดูนะ
นี่ ไม่เอาพ่อเอ็ม
<laughs> ลูกเจ็บตรงนี้
ถือ
เป็นขอบใช่ป่ะ
ไปเอากระเป๋าไปเก็บให้ละ
สีม่วงอร่อยสุดพ่อเอ็ม
โอ้ยไม่กินอ่ะไม่เอาอ่ะทนรับกลิ่นไม่ได้แล้วก็ติดกันยังก็ตังเมสปอนเซอร์ไม่เข้าพ่อเอ็มไม่อวยหรอก
อร่อยแม่อูว่าอร่อย
ใครอยากให้พ่อเอ็มอวยนะสปอนเซอร์เข้าได้นะครับ
อร่อยแม่อูบอกว่าอร่อยนะคะหมี ลูกไม่กินแต่แม่อูกินเองนะ
กินเลย
สำหรับคลิปนี้นะคะมาทุกคนปิดคลิปให้แม่อูหน่อยค่ะเชเบต
กดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่องแชร์แบบนี้ค่ะบ๊ายบาย
บ๊ายบายค่ะ
เฮ้ยเอาเลยเพิ่งสังเกตมันเป็นรูปโคล่านี่หว่าเนี่ย
ใช่ใช่ลูก เห็นไหม
เป็นตรงโคล่า
น่ารักนะไปแล้วค่ะบ๊ายบายค่ะ
น่ารักแต่กินไม่น่ารัก